ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอีสานพาเฮงครับผมเนาะก่อนอื่นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง เอามื้อนี้มาตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะให้ เอฟ ซี แฟนช่องครับเนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายเพราะว่าฝนตกด้วยพี่น้องเด้อเสียงอาจจะบ่ชัดเจน แต่ว่า ให้ดูที่แนวทางงวดนี้ครับผมปู่วัดป่าอุดรฝันมา เนาะ สอง คืนเนาะพี่น้องเด้อแต่ว่า ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง ตัวเลขนำกันเนาะวิเคราะห์ไปนำกันครับผมเด้อสำหรับไปให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวอีสานพาเฮงครับผมไปรับชมรับฟัง ตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องหาฝากพ่อแม่พี่น้อง ไปรับชมตัวเลขนำกันครับ
อันสองคนนั่นผัวเมียสองคนนั่นน่ะ
ครับผม
ถือมีดที่ปาดข้อเพิ่น
อืม
ว่า
ผู้กับยุไก่ผู้กับย่านผู้ก็กล้าเข้าไปนะ
ครับผม
ผู้เป็นฆราวาสเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเห็นเขาสูนในกันเขาติขาผู้แม่ไม่มันนี่สะดอก
อื
มีดลวงคาเพีย
ม
โอ
มีด้เป็นงงอโค้งๆโอ้ยตั้งไหนเนาะวันนี้เนาะจังเลยทั้งศูนย์ทั้งย่านบ่กล้าเข้าไปนะ
ค่ะ
ครับผม
ที่อยากไปซอยเพิ่นอยู่กับบ่กล้าเข้าไปนะเขามีมีดทั้งสองคนนะ
ค่ะ มีมีทั้งสองคน
วันนี้ จังไหนจะปาดคอเพิ่นนี่หลีไหม
โอ้
ท่านจะย่านแต่กลัว
โอ้เป็นญาติให้ปัว
จักว่านั่นแล้ว
อืม
โอ้มาฝันคักฝันแน่จะบัดนี้สนอก ว่าสิขาเพิ่นขาอีหลีวันนี้ไหม
อืม
ปาดคออีหลีได้ไหมเอามีดไหม ผู้เดียวไปกับพ่อขาดลำงอมตู้จานเรียกสะเลยนะ
โอ้
อืม
กูก็ตกใจเลยกูเมียแล้วบัด
ว่าฝันเป็นญาติให้ปัว
ยาเจ้าฝันเห็นเพิ่นนี่มันจะ มันจะเป็นเลขที่สองในหัวนั้นกูบอกบอกที่สองมันบ่ออกเนาะกูก็มาตามหัวรุ่นมันออกอหย่างบุออกที่หนึ่งเหรอ
อืม
ครับ
อืม
หัวรุ่นไหม หัวรุ่นมาไหม
มันออกสี่สี่หนึ่งครับผม
เออ
อืม
อืม
หัวรุ่นมามันออกที่หนึ่งหัวนั้นเนาะตามมันบ่ออกมันออกบ้านเลขที่
อืม
หัวนั้นน่ะมันออกบ้านเลขที่เพิ่นกันหนึ่งศูนย์แปดนั่นน่ะมันออกแปดศูนย์ตรงๆเลยนะ
ค่ะ โอ้
มันออกศูนย์แปดถึงแปดศูนย์นั่นละหัวนั้นบนก็ออกศูนย์ห้าไหม
ค่ะ ค่ะ
แปดศูนย์ห้าไหม
ค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่างไหมหัวนั้น
อืม
อืม
เลขกู้นะ
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้เขาขาเพิ่น กู้ก็เลยนี่ละแปลไว้นี่ละมันติดถือบ่
เอาปูแปรมาเป็นจังไหนเนี่ยปู
ปูแปลมาแล้ว
เอออันนี้เป็นตัวแปรเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ว่านี่
ค่ะ
เพิ่นเห็นเพิ่นน้ำไหนมันเป็นที่สองอ่ะนะ เขาปาดข้อเพิ่นผู้ว่ามันสิบ่เป็นศูนย์บ่ซะ
อ่า
อื
นี่ล่ะ
ม
แต่ว่าเขาสองคนเขาศูนย์ในเพิ่นนะ
ค่ะ มีคนสองคนบ่ปู
เออคนสองคน
อืม
อันนี้บ่เป็นตัวแต่ว่าปู่ได้แปลเอามันสิถือบ่ถือก็บ่รู้
อืม
เออ
คนสองคน
เอามีดมีดเดี๋ยวปู
เออ มีดที่เป็นหนึ่งอยู่แล้วมีดนั่นน่ะหัวป้องหัวนั้นเขาสิผู้ว่าเขาสิขาคุ้ยเห็นมองหัวนั้นเขาปาดหัวคุ้ยน่ะ
อ่า อ่า เออแม่น อ่าอ่าอ่า
ผู้ว่าว่ามันศูนย์สี่บ่คุ้ยบ่ทันตายบ่ได้มันเป็นหนึ่งคือเก่าอยู่
อ่า
มันเป็นหนึ่งเด้มีดน่ะ
ครับผม
หัวนั้นผู้ผันจำได้เลยว่าผู้เอาตีว่าคุ้ยเป็นสี่
อืม ครับ
มันตายเป็นศูนย์มันบ่แมนเลขออกมาหนึ่งสี่หัวนั่นน่ะ
อ่า อ่า
มีดเขาปาดหัวคุ้ยหัวนั้นผู้จำได้
อืม
ปาดหัว
อันนี้คือกันมีมีด
อืม
แต่ว่าผู้ว่าท่านเดียวหนึ่งใส่ได้หรอ ผู้แปลว่าท่าน
มีดสองดวงว่ะ
มีดเออเขามีดมีดปาดข้อผู้แม่เลย
อ่ะ โอ้ยว่าประหยัดเนาะปู
มีด มีดนี่มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะแต่ว่าผู้จานจักตีตีถือว่าถือเนี่ย
อ่า อ่าอ่าให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาซะก่อน
เออ
อ่าพิจารณาดู
แต่ว่ากันเห็นผู้แม่เนี่ยอาจจะเป็น เป็นซี่สองอ่ะล่ะ
เลือด เลือดเป็นดู
เออมันเรียกตาเลยนะ
เลือด เลือดสะ
ปาดข้อมันขาดเลยดิ
เป็นพยานตรงนี้
โอ้
ออกได้เลขหัวนี่ออกแท้ๆวันเลย
<laughs>
คือแท้ๆแม่นแท้ๆกันผู้แม่มาหานี่
อายุเพิ่นเท่าไหร่ปู
อายุอายุเดี๋ยวผู้ก้อนเพิ่นก้อนเพิ่นเสีย
อายุ อายุบ่บ่บ่นั่นหรอกอายุเพิ่นบ่ค่อยออกเห็นเพิ่นมันจะออกแต่สี่สอง
บ่ โอ้สิบ่ค่อยออกอายุเพิ่น
เออ แต่ว่ามีมีดนำนี่ล่ะคือสิเอาใส่แทงไหนมีด
อืม ก็หนึ่งสี่สองแล้วล่ะปู
เออ
สามตัวหล่นเนาะ
อืมสี่
อ้าวมีดกับหนึ่งพร้อมเนาะ
มันเป็นสี่หนึ่งสองไปสิบ่
เออเมื่อกี้แล้วแต่ปูเดี๋ยว
ปาดข้อเพิ่นไหม
<laughs> อ่า
มันตายไหม
อืม
แต่ว่ามีดแต่ว่าเขายกมีดขึ้นก้อนใช่หรอ
เอายกขึ้นทั้งบอกปู
ยก
เออ
ก็ลง
มีดขึ้น
มีดมีดแล้ว
ตั้งแต่
ก่อน
ก็ปาดข้อนะ
โอ
มีดมันก็ต้องหนึ่งเนาะ
้
ยกขึ้นทั้งแท่งให้ปู
ครับ
อืม
โอ้มีดปากข้อ
เออ
ยกยกขึ้นข้างบนด้วย
แต่ว่านี่แหละนี่แหละมันตันหาเขาตีบ่แต่รถไฟท่วงกันมาเขายังตีบ่ถึงบอกว่ามันต่อเอาโบอิงกันนะทุกสถานีเรายังตีหนึ่งหนึ่งก็ตีบ่ถึงนะเห็นบ่
อืม <laughs> โอ้ อืม มีมีด
เออ
มีอ่ะ
มีมีด
ผู้หญิง
แล้วก็เขาปาดข้อ
มีผู้หญิงแม่นบ่ปู
เออมีผู้ยิ่ง
อ่า
ผู้ยิ่งล่ะเป็นผู้ปาดผู้ใส่ศูนย์คือบ่ปาด ผัวกับเมียน้ำกันนะ
ครับผม
เออ เลขผัวกับเมียล่ะเพราะว่าตู้น้ำกันศูนย์ในเพิ่นนะที่ขาเพิ่นนะ
อืม
อืม
เป็นผัวกับเมีย
ครับ
แต่ว่าผู้ปาดข้อเพิ่นนั่นมันไม่ยิ่ง ถือมีดปาดข้อนั่น
อืม
ฟังไม่ดี
เอามาจะขึ้นอยู่กับปูแปรกันไป
แต่ว่าสองคนผัวกับเมียวันต่อไป
อืม
อืม
ผู้สิแม่นสี่ห้า
อืม
ผัวกับเมีย
สี่หาบ่
อืม
สี่ห้าสองไปสิบอกยังไง
มายากที่ปูเจอเลยสี่หา
แต่ว่าอันนี้ตัวแปรเนี่ยมันตัวแปรว่าถือกันไหน
อื
แต่ว่าเห็นผู้แม่นี่ที่แน่ๆเนี่ยมันสี่สองล่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเหตุการณ์ให้เบิ่งน่ะนะ
ม อ่า อ่า
ว่า จะว่าเป็นตัวทีนี่เป็นตัวที่มันไงมันบ่
ครับ
บอกกันนี่เจ้าเลขปูเป็นตัวนี่มันแม่นมากๆนะแต่ว่าอันนี้เป็นหานี่เฮาตีนี่
โอ้เอาแต่เอาสั่นแล้ว
มาอย่างวันหนึ่งอย่างก่อนหนึ่งสี่สองสิ
ผมก็บอกไปสั่นแล้วครับมีมีกะ
ห่วย คืออยู่ดิเห็นว่าลงพี่หกอ่ะ
กะ กะ
พี่หกเข่าอยู่ดิ
กระสุนกับตายพร้อมนี่แล้วปู
ไอ
ตายกับสี่สองศูนย์นี่ดิ
นั่นแล้วที่ปูเขียนไว้นั่นแล้ว
ตายแล้ว
กับหนึ่งสี่สองเนาะเอาตัวมาหาเฮงว่านี่แหละไป
ครับ อืม
เออมันจะมีหนึ่ง หนึ่งสี่สองนี่แหละไปเนาะ
อืม
แล้วก็สี่สองศูนย์นี่แหละผู้เขียนไว้นี่แหละนี่แหละ
ครับ อ
ผู้อาจารย์แปืลจะถือว่าถือไงเอฟซีมันปีซอยน้ำ
ม เออก็ไอ้ตัวปูอ่าบันทึกไว้นี่แหละปูแปลไว้อ่านกันเข้าตลอดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าหวดนี่หวดบางหนึ่งมันบ่ถือ
อ่า
รถไฟข่วงบ่อิงเขายังตีบ่ถูกนะ หนึ่งหนึ่งก็ตีบ่ถือเว้ย
<laughs> อื
หนึ่งกับหัวหนึ่งก็รถไฟมันข่วงกับตู้ตู้มันก็คือกันอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งน่ะนะ
ม ครับผม
เขาตีบ่ถือบ่ดอกไม้ยังโอ้ย
อืม
ยังห้องน้ำก้นน่ะนะ
อืม
จำว่าน้ำเพิ่นบอกผู้ไปแก้บ่อันนั้นอันที่ยังเขาเอิ้นเอี่ยมมันยกไม่ข้อไม่ยิ่งน่ะให้ผู้ไปแก้ออกกันน่ะมันจะไม่ชี้ติดอย่างนี้บ่
อืม อืม อืม
ฝ่ายเอี่ยมนี่ทั้งกันคือคนขายของนะเขาเอิ้นหยัง
อ่าค่ะ
อ่ากระเพื่อน
พากันเพื่อน
พากันเปลี่ยนบ่นั่นล่ะ
น่า
ผู้ยังโอ้ยยังไม่ไม่ยิ่งผู้ยังไปตีใส่บ่ถือนะผู้ยังไปตีเอาน้ำเจ้าของน้ำอ่าเจ้าอาวาสยังลุ่งไปหุ่น
อืม
อืม
โอ้ย ตัวมาบังเนาะ
อืม
อืม เอาพี่น้อง มันตัวตัวไหนก็ตัวไหนอีกก็ปู
ครบไปปู
อันนี้พิจารณาเนาะ
เออมันพิจารณาอาจจะมีสี่
จังว่ากัน
คนเป็นมียิ่งผู้ปาดเป็นสี่
อ่า
แล้วก็ ศูนย์ต้องเอาไว้กลางอีกว่าตายศูนย์กับสองสองคนเอาไว้อีก
อ่า
สี่สี่ศูนย์สองนั่น
อ่าสี่ศูนย์สองความ
สี่
ก็ลบข้างใต้สิ
อ่านั่นนักไปกันสี่ศูนย์สองนั่น
อืม มันอยู่เนี่ยนะเพียงแต่ว่าสับให้มันได้ตรงๆเท่านั้น
นี่ล่ะเลขนี่ล่ะแต่ว่าเขาติดปีถือว่า
อ่า อืม
นั่นสิซับ
เออ
อ่า
ถึงก็
เอาเอาให้เพิ่นเบิ่งนำ
สับให้ได้ตรงๆเท่านั้นนี่อย่าได้พี่น้องตัวเก่านี่เขียนไปเขียนมาอยู่นี่
เออเออ บ่แม่นหยังนี่เดี๋ยวนี้อยากให้ได้ตรงๆ
อ่า
ก็หนึ่งหาเก้าหรือห้าหนึ่งเก้า
อ่า นั่นแล้ว เลือดสะเลยติปู
ตัวแดงเลยบอกกูเลือก
โอ้ยอันนั้นเพิ่นให้เฮามาตั้งเป็นเดือนตัวเฮานำเนาะ
อื
ค่ะ
พอสิเปคำบ่นำมาเขียนไว้ทั้งหน้าหมู่เลยอันหัวหัวต้นหมู่พี่แหม
ม ครับ
หนึ่งห้าเก้าแหม
เออ
ตุ้มทั้งไทยเนี่ยเป็นตัวแปรแม่นบ่ล่ะเอาแต่สิบปีกับเขาเด้ปูปูแปลว่าเน้นสิบปี
ครับ
ค่ะ
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันก็เขาเด้เขาทั้งบนทั้งล่างนี่กันว่าเนาะแปลตัวไทยก็เด้
อื
หวดนั่นนะ
ม
ค่ะปู
อืม นี่ล่ะมันจะเป็นคนละส้นกันเลยนี่
ครับ
ตัวนี้ส้นหนึ่งตัวนี้ส้นหนึ่งอ่ะ
อ่า
สองเทีย แปรช่วยกัน
อืม แต่ช่วยกันพิจารณาได้พี่น้องเด้อ
อ่าเพราะว่าคุณต้องหมดนะปู
ก็สองคน
สองคน
ปาดข้อผู้แม่
อ่า
ผู้ใส่กับผู้หญิงนะปู
มีดมีดน้ำเมือมีดหามเรื่องมีดนี่มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มีดเนี่ยเออมีดสองคน
ยาว
ปาดข้อผู้แม่
อืม
ปาดข้อเลยขาดเลยวันหน่อยข้อขาดเลย
อ่า
ขาดเลยเออเรียกกระชากออกเลยวันหน่อย แดงแปรแปรเลยก
อืม
เออแม่นได้เลยเออ
อืม
แต่ว่าเขาสิ
เลือด
อืม
ตีถือว่า
เลือดเป็นศูนย์นะ
ใน เอฟ ซีบัญชีซอยน้ำไล่
เสีย
ครับผม
เวลาได้บ่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ได้อยู่เนาะ
มันก็รับชมอยู่เลยค่ะ
ก็
เออ
ปู่ก็ฟังปู่อยู่นะ
คือ มีดกระด้ามหนึ่ง
เออ
ผู้หญิงกระด้ามสี่
อ่า
เออ
ตายกระสุน
ไป
เออ
เนาะอีกอันหนึ่งเอ่อสองคนบ่ปู
ฮะ
อีกอันหนึ่งผู้หญิงจักจักไดก็สองหนึ่ง
สอง
สอง สองมันสองคนเนี่ยสิขาเพิ่นน่ะ
โอ้
ผัวกับเมีย
เอา อืม
แต่ผู้หญิงเป็นผู้ปาด
ครับผม
ผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นผู้ถือมีดปาด มันสองคนแล้ว วันนี้มันสองคนแล้วแล้วก็มีมีด
อ่า
สองหนึ่ง
อ่า
ศูนย์บอก
อ่า
ไม่ใช่สองศูนย์ศูนย์
อืม
มันสิมาอย่างสี่
ร้อยหนึ่งศูนย์
สองเมื่อกี้ศูนย์หนึ่งสองไหมสี่บอกสเตท
เออ
อ
เลยบอก
ดีเลยพี่น้อง
ืม
ฮะ
อ่า
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
พิจารณาเอาครับผม
เพิ่นว่าให้เป็นตัวนี่แล้วมันนี่แหละ
อ่า
มาแปลพิจารณาอยู่นี่เจ้
อืม
อ่า
เอาผู้ใดแปลได้แปลได้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่านี่คือตองหวัดนะปูเนาะ
ตัวหวด
ครับผม
ฟังมึงค่ะ
ตัวหวดเลย
อ
ผู้ได้แปลได้นี่สาม
เออื
ม
ตัวแตกที่ปูวัดฟ้าอุดร
สามตัวแตกเลยผู้แหลมตัวแตก
เพราะว่าแดงขึ้นขึ้นไม่บอกปู
อืม
แดงเรียกตาเลยขาดข้อกับขาดความเลยนะ
อ่าข้อขาดอีกต่างหาก
เมื่อ
ขาดเลย
เมื่อนั้นก็ เมื่อนั้นก็เนื้อแดงเนาะ
ขาดนี่คือฟันธงเลยวันต่อไป
อืมขาดปัดได้เจโบ
ขาดปัดเลยมีดขาดข้อขาดออกเลยข้อขาดตกอมลอมเห็นเจ้าคนพ่อเลย
<laughs> อืม
ฟันธงก็ได้
ฟันธงเลยวัน
อืม
ฟันธงก็ได้เลยค่ะ
ต่อไปเลย
ฟันธงจะฟังหวัด
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
เออมื่อนั้นก็เนื้อแดงจึ้งครึ่งกับเขาอีนี้เด้
เนาะ เขาอีกมือมือนี่ก็
หมดที่
อืม
หมดที่ว่า
ข้อขาดปัดเลย ข้อผู้หญิงขาด
กระสอบ
นี่แหละให้ว่าลักษณะเพิ่นอยากให้ผู้ไหล ม่วงกันก็จะนี่ผู้หูเลยวันเลยผู้อยากบ่อยากนอนมันให้ก็ให้ผู้หลับนะเพราะว่าผู้ล่างนา
โอ้
ผู้ทำวัดล่างนาล่างอย่างนั้นมันสิไปบินบาตนะนะ
ที่สีม่วงนี่นะครู
ครับผม
ยังที่ง่วงอยู่เช้าไหว้ๆกับไหว้เอาเรื่องจักบาทก่อนสิแต่ไปบินบาตบ่เนาะคืออยากหลับก็เสียว่าซั่น
โอ้
บ่หลับแป๊บเดียว
เสื้อครึ่งแล้วก็ซื่นเลยพอได้
อืม
นิมิตได้กัน
ว่ามันคาโขมือนี่ล่ะ
โอ้แล้วก็แล้วก็ซื่นขึ้นเลย
เออคือเพิ่นอยากมาให้หลายแห้งนะ
ครับผม
เป็นเป็นคือกันกับตัวนี้เลย
ค่ะ
เป็นคือกันนี่กับต้องหวดกับเป็นคือกัน
นะ
ค่ะ
พวกก็ลูกแล้วนั่นเนี่ยลูกแล้ว
อืม
ลูกแล้วล่างนาล่างหยังแล้วนะ
ขนาดล่างหนาแล้วเนาะปูเนาะ
แล้วแล้วเออมิตรจีไปบินบาทนะ
แค่สิเออ
บัดแต่ว่ามือนั้นผู้ไปบ่ได้ผู้ว่าได้หนาวเนี่ยส่วนผมจะเข้ากันนะ
อ่า
ครับผม
ตุน แคบขึ้นข้าวเดียวบอกข้าวเดียวแป๊บเดียวนะ
อืม
เป็นตัวนี่เจ้ปู
แมนแต่ว่าให้เงาแต่ว่าตัวนี้นี่
เก้าห้าหกเก้าหกเจ็ด
อ่า
อืม
แต่ว่าจะจับเอาง่ายๆแล้วพี่น้องเด้อ
เออเอาอีกตัวหนึ่งเอาปูขึ้น
อ่า
เฮ้อ
มามา
อ่าปู
ตัวไหนปู
นี่แหละปูสีน้ำเงิน
อาจจะ อาจจะเป็น คือ อ่าสองคนกับสองอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ข้างหน้ามันมีสองขึ้นไปมีสองแล้วแล้วก็
อืม
มีดก็จะเป็นหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์ไป
สองหนึ่งศูนย์
เออ
อืม
งวดอยู่นี่แหละพี่น้อง
อ่า
งวดอยู่นี่แหละสามตัว
ที่เนี่ยนี่ ที่เนี่ยนี่
แต่ว่ามีแต่เลิกตัวเดียวกันแต่ว่าเขาสิจับถือบ่เนาะ
อืม <laughs> ที่เนี่ยก็คือสี่สองตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะที่ว่าปูว่าฝันเห็นแม่ย่ำใดแม่นบ่ปู
อ่า
เออ
เห็นเห็นผู้หญิงผู้นี้ย่ำใดเลขที่ออกสี่สองสองสี่บอกแม่นบ่ปู
แมน แมนที่สอง
อ่าสี่สอง
ตัดออกให้เพิ่นก็ได้ที่สองนี่ตัดออกเป็นตัวเดียวนี่ก็ได้
อ่า แต่ว่าบาดนี้คือเขาเจ้าปาดข้อเพิ่น
อืม
ก็สิตายตัวเนาะปูเนาะ
ก็ที่ตายแล้ว
อ้อข้อขาดเนาะก็ได้ปู
เอออันนี้คือการเห็นเพิ่นมันจะออกจังซี่
ครับผม
อืม
อ่า
แต่ว่าปู่ก็เลยว่าคันที่สองนี่มันตายว่าต้องเป็นศูนย์จังซี่นะ
ครับผมแมนแมนปู
แปลไม่แปลเลขแปลไปเออ
เอาเอาตามปูนี่ง่ายๆนี่ก็ได้ดอกปูเขียนไว้แล้วแหละเนาะปูคือว่าจังสั้น
อืม
เนาะ ก็
เอาพวกผมมาก็ได้เออผู้ที
เนี่ย วงกลมพร้อมบ่ปู
เออวงกลม สีเขียว
ตัวสีเขียว
สีเขียวพอวงกลมแดงเนาะ
นี่เราพูดสีเขียว
เอาฝั่งง่ายๆสีเขียว
นี่ตัวนี้ไต่
น้ำสีเขียว ไม่สีเขียวเลยปัว
อืมเอา
วงกลมผู้ที่วงกลมหมายปูเนาะนี่คือปูเห็นเพิ่นมันจะออกจังสี่นะ
อ่า เอาส่วนมาก
บัด เพิ่นมาเออมันจะเป็นที่สองแต่ว่าเพิ่นตายถึงว่าเป็นศูนย์ม้อนะ
ครับผม ครับผม
อ้าว
เอาให้คู่หนึ่งเนาะคู่เด่นให้คู่หนึ่งฟันธง
อื
ฟันธง
ม
แต่ว่ากันว่านั้นเขาก็จับอยู่นี่ละแปรอยู่นี่น้ำกัน
ครับผม
ดวงมีก็ที่เข้าสามตัว
เอ่อ มักกับตัวเก่านี่ล่ะพี่น้องซับไปซับมาซื่อๆเด้ สังเกตเบิ่งบ่สองศูนย์กับสองศูนย์อยู่แล้วอ่าสี่สองกับมีอยู่แล้ว
แต่แต่บังเอิญเพื่อผู้ฝันบางหันทะเบียนรถผู้มันบ่ทันออก
ครับ
เพราะว่าผู้ฝันเห็นรถบางหันมันเป็น ทะเบียนรถผู้มันเป็นสองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งที่สามตัว
เออทะเบียนรถรถแต่ว่ามันบ่ออกหมดบางหันแต่ว่าแต่ว่าเก้าสองหมดบางหันเลขเขาก็มีเด้แต่
โอ้
ค่ะ
ว่าเขาก็ได้ตามคือ
ครับ
อืม
นี่เก้าสองหกหกหกสอง
อืม
เก้าสองอ่ะนะ
ครับผม
ผู้บันมาตามมาอยู่ผู้พอหกห้าศูนย์นะ
ครับผม
อืม
ผู้บันมาตามมาอยู่ผู้พอหกห้าศูนย์
เอาครับผมเนาะ
แต่ว่าที่จริงอันเลขอยู่หันขันเขาเขาเบิ่งในคลิปเด้อเห็นเนี่ย
ครับ
อืม
หกสองเก้าสองอยู่อยู่รอหกห้าศูนย์ละ
ค่ะนี่อยู่ค่ะปู แมนแมน
อ
เออื
ม
ผู้ว่าตาม
อืม
ผู้บันไปตามเอาแต่ตัวเดียวหกห้าศูนย์ละ
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ผู้พอผู้ว่าโอ้ยบัดได้แท้อยู่ไกลกันไกลหกห้าเลขเก้าอันเลขหกสองกับเก้าสองนั่นวะเออ
เก้าสอง
ตามมาถือตัว
เอาแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องเด้อเนาะ
อ่า
ก็ปูวงกลมให้เน้นๆสักหน่อยแล้วตัวนี้ ว่าปูเขียนไว้แล้วแต่ว่าข้าวงวดก็คือ
ไม่แม่นบ่มาให้
อันนี้เป็นเบอร์โทร
เก้า
แย่งกันแย่งกันผลกันเลย
ครับผมเนาะ
เออ
อันนี้คือตัวหวด
ครับผม
อ่ะปู
ถ้าจะหาจับลอตเตอรี่เนาะถ้าจะได้มาหกตัวนี่นี่แต่ตัวนี้เป็นตัวแปืรซื้อดอกนี่
ครับผม อ ม
แต่ว่าจริงๆมันบอกนี่แค่นี้หกตัวนี่
ครับครับผม
ที่ตัวเป็นตัวแปรว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกัน
ครับผม เอาละสำหรับพี่น้องเนาะขอให้มีส่งวิจัยแบบกันครับ
เอา ตุกวิมานน้ำปูตุกทุกคนเด้อทั้งเอฟซีเอฟมินเห็นแล้วกันเลย
ครับผม
พิจารณาเบิ้งเอาเอาเอา
เอาครับผม
ตกไอ้มันทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุสาธุครับผม
อ่ะฝนก็ตกแรงนะปู
เจริญพรเจริญพร